นี่มันร้านพิซซ่าชัดๆ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ รวมไปถึงทุกๆท่านที่รับชมคลิปจาก Family Man พ่อบ้านงานครัวด้วยนะครับ วันนี้เอาหม้อทอดไร้น้ำมันอะโคนาติกมานะฮะ อันนี้ขนาด 6 ลิตรนะครับ รุ่น ANAFY 6013 มั้งเขาให้ผมมานะครับ มาให้มารีวิวแล้วก็ให้ไปเลยอะไรเงี้ย ก็ได้เอามาใช้งาน โอ้ หลายต่อหลายเมนูลองย้อนไปดูคลิปด้านล่างได้ ใช้ดีครับ สีสันก็สีขาวเนาะ สไตล์มินิมอลมินิมอล ชอบอะไร clean clean นะครับอ่ะเข้าเรื่องวันนี้เนี่ยเอาหม้อทอดไร้น้ำมันมาอยากจะชวนมาทำพิซซ่านะฮะซึ่ง ที่ผม เอามาทำในวันนี้เนี่ยเป็นชุดพิซซ่าสำเร็จรูปพร้อมปรุง <laughs> โอ้ย กว่าจะพูดเสร็จ อันนี้เนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับ มี ผมไปซื้อมาจากบิ๊กซีนะบิ๊กซีเอ็กต้าหน้าบ้านเนี่ยนะครับ ที่แม็คโครก็น่าจะมีนะไปดูในช่องตู้อาหารแช่แข็งอ่ะ มันจะเป็นเซต อันนี้ราคาเขาก็บอกไว้ชัดเจนว่า 59 บาทนะฮะ Creative Your Pizza คุณจะใส่อะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ อันนี้ผมซื้อมาแล้วก็เอามาใส่ตู้เย็นไว้วันนี้มีโอกาสก็เลยได้เอามาลองทำแล้วมันก็จะมีเครื่องปรุงที่ผมเก็บไว้บ้าง มีในตู้เย็นบ้าง มีอะไรเหลือๆก็เอามาใส่เนาะ Creative เองเลย อยากใส่อะไรก็ใส่ <laughs> มันดีตรงนี้แหละที่ทำเองพิซซ่าที่ทำเองจะใส่อะไรก็ได้นะครับ มาดูกันเนาะ อ่ะที่ผมเอามาใส่ก็คือปูอัดในตู้เย็นนะครับ หั่นเป็นแว่นๆอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรไม่รู้นะ ซอยมั้ง อันนี้เป็น ปวยเล้งนะครับ อยากจะเสริมธาตุเหล็ก อันนี้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะครับ ซื้อมาทำขนมอาหารนี่แหละอยู่ในตู้เย็น พริก นะครับเขาเรียกอะไรอะ ออริกาโนกับ อันนี้อะไรเนี่ยพริกเนาะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ คือสั่งมากินแล้วก็มันเหลือก็เก็บไว้นะครับ เอามาใช้ทำอย่างเงี้ยได้นะทีนี้ลองมาดูชุดพิซซ่าที่เขาให้มา อันนี้ นะฮะมันมีอะไรบ้าง มีรอยฉีกเรียบร้อย ก็จะมีแป้งพิซซ่าสำเร็จรูป อยู่1ชิ้น เดี๋ยวก่อนนะ ขยับอันนี้ก่อน ไม่กว้างเนาะคืบหนึ่งประมาณนี้ นะครับ แล้วมีอะไรบ้าง ซอสพิซซ่าแล้วก็มีมอสซาเรลล่าชีสด้วยนะ อีกแพ็คหนึ่งทั้งหมดเนี่ย3อันเนี่ย1 2 3เนี่ย59 บาทมาทีนี้ก็จะมาลองทำละ แป้ง โอเคอยากใส่อะไรก็ใส่ ผมกำลังนึกอยู่ว่าผมจะใส่อะไรก่อน น่าจะเป็น ซอสพิซซ่าเนาะ ขอดมกลิ่นก่อน มันเป็นซอสพิซซ่าจริงๆมันไม่ใช่แบบ ซอสมะเขือเทศอะไรอย่างนี้นะ เราก็ เกลี่ยเกลี่ยให้มันทั่วแผ่น หลังจากนั้นก็น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอะท็อปปิ้งต่างๆเนาะที่เราจะใส่ ผมไม่รู้หรอกว่า <laughs> อันไหนใส่ก่อนใส่หลังนะ ก็ลองใส่ไปก่อน ต่อไปก็จะเอาปูอัด ถ้าใครมีพวก พริกหยวกอะไรเขาเรียกอะไรนะ พริกหยวกที่มันเป็นสีๆครับคงจะ สวยดีกว่านี้ ก็สามารถใส่ได้นะ อย่างชื่อพิซซ่าเขาบอกเลยว่า creative นะ your pizza นะครับ แล้วแต่เราจะใส่อะไร สุดท้ายก็คงจะเป็น ยังไม่สุดท้าย มันจะมีอะไรกัน ออริกาโน่เนาะ อันนี้มอสซาเรลล่าชีสที่ผมเอามาจากตู้เย็นนะผมเอาใส่ไปก่อนคือผมต้องการเพิ่มให้มันเยอะๆชอบชีสยืดๆ แล้วก็อันนี้เป็นซอง เขาแถมมาใช่ไหมในซองอันนี้ ตัด เราก็จะ โรย มอสซาเรลล่าชีสเนี่ยมันจะเป็นชีสยืดๆนะครับไม่ใช่ไม่เหมือนชีสแผ่นๆนะชีสแผ่นๆที่ขายกันมันจะไม่ยืด อันนั้นผมไม่แน่ใจลืมชื่อไปละที่จริง จำชื่อมาแต่จำไม่ค่อยได้ชื่อมันนะ เรียบร้อย นี่แล้วก็ใบ ออริกาโน่ที่เหลือแล้วก็ โรยนะ ถ้าใครชอบเยอะก็เดี๋ยวจะเอามาโรยทีหลังเพิ่มก็ได้นะครับ ชวบหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก่อนที่จะเอาไปอบเนาะอ่ะทีนี้เราจะเอาไปใส่ในหม้อทอดกันนะครับ ปุ๊บยกใส่อย่างนี้เลยนะครับอันนี้ขนาด6 ลิตรสบายมากเลย โอเค ข้างถุงเขาก็ไม่ได้บอกไว้นะครับว่าต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่นะ แต่เราจะใช้ประมาณสัก ผมจะใช้160องศาก่อนแล้วกันนะครับ เวลา10 นาทีเนาะ อ่ะ10 นาทีผ่านไปแล้วนะครับ นี่มันร้านพิซซ่าชัดๆ ไปดูกันครับ ผมว่ามันร้อนอยู่นะ ต้อง เดี๋ยวคงค่อยๆเอาลงเขียงอะนะครับแล้วก็ น่าจะยกได้เนาะ เดี๋ยวจะลองดู ปุ๊บก็ลงได้นี่นะไม่ร้อนโอเค กำลังอุ่นๆเดี๋ยวต้องรีบไปให้เมียกินด้วย ผมว่ามันโอเคเลยนะ ถ้า พิซซ่าอันเนี้ย59 บาทแล้วเราจะใส่ท็อปปิ้งอะไรก็ได้คุณว่าเกิน100ไหมผมว่าไม่เกินนะ ไส้กรอกฮอทดอกเบคอนอะไรที่มันอยู่ในตู้เย็นน่ะแล้วลองเอามาใส่อ่ะผักที่เราชอบกินน่ะลองเอามาใส่ดู ผมว่า ผมเชียร์อันนี้มากกว่านะหน้าตาไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยลองไปทำดูแล้วจะรู้นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็มี เมนูต่างๆที่ผมจะทำกับหม้อทอดอีกเยอะเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปนะครับที่มาล่าสุดวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ